Channel แปด Thailand News
กิตติธัช เนธิบุตร ลุยธุรกิจใบพลูปิ้งหลางส่งออกไต้หวัน สร้างมูลค่าเข้าประเทศกว่าร้อยล้าน คุณกิตติธัช เนธิบุตร บริษัท ดี เอ อี ซี โลจิสติกส์ เน็ทเวิร์ค จำกัด โดยล่าสุดเผยธุรกิจใบพลูในแบรนด์ปิ้งหลาง ที่มีการจัดส่งออกไปยังประเทศไต้หวัน หวังสร้างมูลค่าเข้าประเทศไทยกว่าร้อยล้านบาท ซึ่งใบพลูเป็นพืชสมุนไพรที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่รู้จักกันในคำพูด พลูกับหมาก ช่วยรักษาฟันและบำรุงเหงือก รักษาอาการปวดท้อง แก้ลมพิษ อาการผื่นคัน และอื่นๆอีกมากมาย
กิติทัศน์เนธิบุตรนะครับ ผมทำธุรกิจเรื่องการโลจิสติกนะครับนำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิปปิ้งหรือการขนส่งทางเรือทางอากาศและทางบกนะฮะ เราทำธุรกิจครบวงจรนะครับผม เรื่องโลจิสติกเนี่ยเป็นการขนส่งระหว่างประเทศนะฮะก็คือเราจะมีการขนส่งไม่ว่าจะเป็นการทำเรื่องเอกสารนะครับ เรื่องการติดต่อประสานงานกับทางเรือนะครับแล้วก็ทางหุ้นส่วนระหว่างประเทศนะฮะในแต่ละประเทศไม่ว่าจะเป็นแถบยุโรป อเมริกานะครับแล้วก็แถบเอเชียนะครับเราก็จะมีการประสานติดต่อกันนะครับเรื่องเรื่องโลจิสติกนะครับ โลจิสติกณปัจจุบันนี้ไปได้ดีนะครับเรื่องธุรกิจณปัจจุบันนี้นะครับถึงแม้จะสถานการณ์เรื่องโควิดจะมากระทบบ้างแต่เรื่องโลจิสติกนี่ก็ยังมีบทบาท สำคัญอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะฮะ ขนส่งโลจิสติกก็ยังมีบทบาทในเรื่องของของ เศรษฐกิจหรือธุรกิจณณปัจจุบันนี้ครับผมครับ
เห็นบอกว่าหลังจากที่ทำโลจิสติกส์เสร็จแล้วเนี่ยล่าสุดเพิ่งมาจับธุรกิจเกี่ยวกับใบพลูที่ว่าส่งออกไปยังต่างประเทศเหมือนเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยใช่ไหมครับการทำธุรกิจตรงนี้
ผมเองมีโอกาสได้เดินทางไป ดูงานแล้วก็ศึกษางานติดต่อประสานงานที่ต่างประเทศนะครับ ก็เห็นโอกาสตรงนี้นะฮะเรื่องใบพลูนะครับเช่นไต้หวันเขาจะมีการส่งเสริมสินค้าเรื่องใบพลูเป็นอย่างมากนะครับ ผมเลยกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็มองเห็นว่าประเทศไทยยังมีศักยภาพเรื่องของการเกษตรนะครับก็เลย เข้ามาส่งเสริมแล้วก็ ทำเองด้วยแล้วก็อยากจะ สนับสนุนเกษตรกรไทยให้มีโอกาสนะครับเพราะผมเองยังมีตลาดอยู่แล้วแล้วก็อยากสนับสนุนเกษตรกรไทยเนี่ย มีโอกาสได้ปลูกใบพลูแล้วก็ส่งออกไปที่ต่างประเทศด้วยนะครับที่ต่างประเทศโดยเฉพาะที่ไต้หวันเนี่ยมีความต้องการเรื่องใบพลูเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็อีก ประเทศใกล้เคียงเช่นประเทศจีนบางมณฑลเนี่ยก็มีการมีความต้องการเป็นอย่างมากเลยนะครับเรื่องใบพลู อีกอย่างหนึ่งใบพลูเนี่ย จะมีการคือสามารถ มีศึกษาวิจัยแล้วก็เอาสารนำสารสกัดของใบพลูเนี่ยไปต่อยอดทำธุรกิจได้ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นเป็นโอกาสดีกับเกษตรกรไทยด้วยนะครับก็เลยกลับมาให้การสนับสนับสนุนแล้วก็ให้การส่งเสริมแล้วก็มองหาตลาดลู่ทางตลาดใหม่ๆนะครับ
ตอนนี้ส่งออกไปแล้วกี่ประเทศคะ
ตอนนี้ผมส่งไปที่ประเทศไต้หวันเป็นที่แรกก่อนนะครับนะฮะแล้วก็จะจะส่งไปที่จีนด้วยซึ่งมีตลาดตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ถูกต้องครับผม เรื่องการปลูกใบพลูเนี่ยต้องศึกษานะครับให้ถูกวิธีอย่างถูกวิธีนะครับ ผมเองได้นำพันธุ์จากใบพลูเนี่ยเข้ามาศึกษาทดลองแล้วก็ปลูกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าแรกด้วยนะครับผมผม แล้วก็อีกประการหนึ่งผมก็ศึกษา จากเรื่องเรื่องการปลูกนะครับขั้นตอนการปลูกวิธีการปลูกทำอย่างไรนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีสถานที่มีฟาร์มเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็จะให้สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เหมือน เป็นโรงเรียนนะพูดภาษาง่ายๆก็คือเป็นโรงเรียนให้กับเกษตรกรที่มีสนใจศึกษาแล้วเข้าไปเรียนรู้ได้ครับครับต่อไปในอนาคตนี่เราทำแน่นอนนะครับเราอยู่ในแผนการทำงานและก็แผนธุรกิจของเราอยู่แล้วนะครับเราจะต่อยอดนะครับจากการสารสกัดจากใบพลูเนี่ยนะครับทำเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะแล้วก็ส่งออกขายในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นแถบเอเชียด้วยแล้วก็ในแถบยุโรปด้วยนะครับ ผมมีแผนการอย่างนี้ครับว่าใบพลูเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรดั้งเดิมของบรรพบุรุษแล้วก็ คือประเทศไทยเราเนี่ยจะต้องมีการศึกษาและต่อยอดนะครับศึกษาต่อยอดตรงนี้แล้วก็ เหมาะสุดท้ายเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยจะมองเห็นคุณภาพของของใบพลูสารสกัดจากใบพลูเอง หลังจากนั้นคือตลาดเนี่ยก็จะเปิดกว้างสำหรับคนไทยและก็เกษตรกรไทยนะครับไม่แพ้ใบชาแน่นอนนะครับ
ค่ะมองอนาคตในเรื่องของตลาดใบพลูอย่างไรบ้างคะ
ผมมองอนาคตเรื่องใบพลูยังเป็นตลาดที่สดใสนะครับยังเป็นตลาดที่สดใส อีกประการหนึ่งคือ คนที่มาจากธุรกิจด้านนี้คู่แข่งเนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับเราทำไมเราไม่เป็นเจ้าแรกเลยที่จะเปิดตลาดตรงนี้นะครับซึ่งเราเป็นเป็น เป็นเจ้าเจ้าแรกๆเลยที่ที่รู้จักใบพลูมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
ภายในสิ้นปีนี้เราตั้งไว้ที่อย่างต่ำประมาณห้าสิบล้านนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเพิ่งมาเริ่มปลูกใบพลูเนี่ย ได้ประมาณสองปีเศษนะครับ เราจะขยับไปถึงร้อยล้านแน่นอนเราจะมีการขยายพื้นที่ปลูกอย่างเป็นระบบนะครับมีการเพาะพันธุ์มีการขยายการตลาดแล้วก็มีการ แบ่งความรู้นะครับให้ความรู้กับ หุ้นส่วนหรือเกษตรกรที่สนใจเรื่องใบพลูด้วยนะครับเรื่องของตลาดที่จะให้คนรู้จักใบพลูเรามากขึ้นนั่นคือเราจะมีช่องทางในเรื่องของการโปรโมทสินค้านะครับแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเช่นแพคเกจจิ้งหรือ ผลิตภัณฑ์ผลิตใบพลูหรือคุณภาพของใบพลูเนี่ยให้มันมีความต้องการในการตลาดมากขึ้นแล้วคุณภาพต้องดีเยี่ยมในตลาดนะครับ คุณภาพที่ดีจะเป็นตัวบ่งชี้และเป็นตัวตอบโจทย์ให้กับลูกค้าเองให้มาสนใจเรื่องของของใบพลูครับ ต้องเข้าไปศึกษาที่ที่ฟาร์มของเรานะครับเรามีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำปรึกษาอย่างถูกต้องถูกวิธีในการเพาะปลูกเช่นในการเพาะปลูกนะครับแล้วก็การทำตลาดเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ วางแผนเรื่องการตลาดให้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ท่านเข้าไปศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็ ทำอย่าง จริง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 จังนะครับก็สามารถทำให้ตลาดของท่านเนี่ยคือธุรกิจของท่านเนี่ยที่มาร่วมกับเราเนี่ยมีอนาคตที่ที่สดใสแน่นอนนะครับครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรหน่อยไหมฮะ
สุดท้ายผม อยากจะฝากเกษตรกรไทยนะครับที่ที่มีความสนใจเรื่องเรื่องใบพลูนะครับผม ท่านสามารถที่จะติดต่อกับทางเราได้ทาง YouTube Channel หรือในทางทีวี ที่ออกสื่อไปนะครับแล้วก็เข้ามาปรึกษาหารือแล้วก็โทรมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับ
Channel แปด Thailand News